สวัสดีชาว slamdunk ชาวคุโรโกะชาวบาสเกตบอลทุกคนนะครับ ก็อยู่กับ PLUEMSTEAK GAME MOBILE กันอีกเช่นเคยก่อนรับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะ โอเคต้องบอกก่อนนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยน้องสิทธิเดชนะครับได้ทักเข้ามาในแฟนเพจแล้วส่งคลิปวิดีโอที่ตัวเองเล่นคุโรโกะนะครับมาให้นะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับก็สำหรับใครที่อยากส่งคลิปดีๆมาก็ผมทิ้งไว้ด้านล่างเลยนะเพจแฟนเพจของผมนะครับ เกมนั้นนี้ก็จะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับมาดู gameplay ของเจ้าคุรุโกะกันเลยนะครับก็ต้องขอบคุณน้องสิทธิเดชมากเลยนะครับโอ้โหจังหวะนี้สวยมากครับดูการปัดบอลจังหวะเดียวของคุรุโกะครับ โอ้โหเลยได้ว่า skill เหมือนในอนิเมะเป๊ะๆเลยนะครับเพื่อนๆถ้าใครยังไม่ได้ดูแบบรีวิว skill ก็ไปสามารถย้อนดูได้ที่ช่องผมเลยนะมีอยู่นะครับจังหวะนี้ steal ไปหนึ่งทีครับโอ้โห โฉบมาอย่างแบบ โอ้โหแล้วสวยมากการเล่น ต้องบอกว่าหลายๆคนอาจจะได้คุรุโกะไปครอบครองกันแล้วเนาะ แล้วชูตเลยครับลูกนี้ลงไหมครับไม่ลงครับเก็บได้ครับ rebound ได้ดีครับมาที่คุรุโกะครับคุรุโกะโอ้โหสามแต้มเหรอ โอ้ยไม่ใช่ Phantom Shoot ด้วยนะ โอ้แต่ถามว่ามี ulti Phantom Shoot ไหมมี ulti นะครับ Phantom Shoot นะมีนะฮะ อ่า อู้ steal ไม่โดนครับลูกนี้แล้วชูตเลยเลยครับโอ้โหโดนสามคะแนนคืนครับตอนนี้ ก็ มาที่คุรุโกะครับ คุรุโกะให้ซานตาคลอส ให้ซานตาคลอส โอ้แล้วเข้าไปเลเลยครับลูกนี้ ทีมคุรุโกะก็ออกนำไปนะครับตอนนี้เจ็ดต่อสี่ครับ ใครสามารถอยากส่งคลิปดีๆนะครับคลิปคิเซมิโดริมะ อะไรก็ได้นะครับอ่า ส่งมาได้เลยนะครับทางแฟนเพจของผมเนาะ ที่เล่นคางามิอะไรก็ได้คุโรโกะอะไรก็ได้ส่งมานะครับหรือว่าไม่น่าจะเป็นคลิป slamdunk ก็ส่งสามารถส่งมาให้ได้ทางแฟนเพจผมนะ อ่าผมก็จะมีแบบคนที่คอยเช็คว่าเออคลิปมันผ่านไหมถ้าโอเคก็จะเอามาลงให้เลยนะครับ โอเคมาที่ทหารผู้หญิงครับชูดลูกนี้ไม่ลงครับซานตาคลอสเก็บได้นะ โยนไหมคุรุโกะโอ้โหเกือบรับไม่ได้นะครับโยนคืนแบบสวยมากลูกนี้ จุดเด่นของตัวคุรุโกะนะครับก็จะเป็นการ steal แบบ steal ดีมาก steal เก่งมากนะครับแล้วก็ส่งดีมากๆนะฮะ อือหือว่าวไปหนึ่งที อ่าสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักเกมนี้นะครับเกมนี้ก็ชื่อว่า Citydunk นะครับเป็นเกมที่คุรุโกะนะครับไป collab ด้วยนั่นเองนะครับถ้าใครแบบอยากแบบสนใจเล่นเกมนี้เนี่ยแบบติดตามช่องผมมาได้เลยนะครับผมลงข้อมูลข่าวสารไว้เต็มไปหมดยังไงก็ไปย้อนดูกันได้นะครับเพื่อนๆอ่ะ มาที่ตัวผู้หญิงอีกแล้วครับ โอ้โหแล้วลูกนี้คุโรโกะพยายามจะ steal ครับ steal ไม่ได้นะครับ เกมค่อนข้างที่จะตึงอยู่พอสมควรนะครับ ชูตลูกนี้ลงไหมไม่ลงครับซันตาคลอสก็เก็บได้เอาละสามแต้มเองไหมครับคุโรโกะไม่ครับโอ้โหส่งมาสวยมากลูกนี้ ให้มาอีกก็โยนไปโอ้โหนี่ไม่ใช่ทุกคนจะทำได้นะครับการส่งอย่างนี้ในเกม Citydunk นะ เออต้องเป็นคุโรโกะเท่านั้นนะครับ โอ้ steal ไม่ได้สักทีสงสารจริงๆครับ <laughs> steal ยากว่ะโอ้โหนี่ปัดบอลแล้วโล่งเลยครับลูกนี้ แล้วอุ้ยไม่ลงครับซันตาคลอสเก็บได้ขึ้น dunk เองเลยไม่เหลือครับนี่ครับเกมนี้มันเวลาแบบชุดเข้าจะมีแบบสามารถทำท่าดีใจได้นะครับเพื่อนๆ เออ มีท่ากวนๆเยอะเลยนะครับ ชูตเร็วเลยครับสามคะแนนลูกนี้ลงไหมไม่ลงครับซันตาคลอสเก็บได้ไหมเก็บได้ไหมเก็บได้อีกครับแล้วคุโรโกะลงแล้วโอ้โหปัดบอลให้เพื่อนสวยมากลูกนี้โอ้ยแล้วหมุนตัวโอ้โดนบล็อกครับลูกนี้ยังไงต่อโอ้โห steal มาสวยมากแล้วสามคะแนนเลยครับคุโรโกะลงไหมไม่ลงครับซันตาคลอสเก็บได้อยู่ครับแล้วขึ้น dunk เลยโอ้โหก็เป็นตำแหน่งเซนเตอร์นะครับเกมนี้ต้องบอกว่าเซนเตอร์เนี่ยโคตรสำคัญแบบ โคตรอะแบบถ้าตัวอื่นไม่ใช่เซนเตอร์เนี่ยมา rebound เนี่ย rebound แทบไม่ได้เลยนะครับเพื่อนๆ เออโอกาสแบบ สองเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้นะถ้าเซนเตอร์ยืนอยู่โอ้โหนี่คุโรโกะให้มาสวยครับ แล้วมาที่ผู้ยิงเข้าไป dunk ครับลูกนี้โอ้โหเละแหลกลานครับสิบเอ็ดคะแนนนะครับตอนนี้ สำหรับ skill ก็คุโรโกะยังมีอีกเยอะนะครับเพื่อนๆแต่ตอนนี้น้องเขาไม่ค่อยได้ใช้นะครับไม่รู้ว่าอัพมาหรือยังเนาะ เออ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้อะไรกันนะฮะถ้าใครมีคลิปดีๆสวยๆเอามาอีกนะครับก็ส่งมาได้ทางแฟนเพจผมจะทิ้งลิงก์แฟนเพจของผมอยู่ด้านล่างคลิปนี้นะยังไงก็อย่าลืมไปติดตามกันนะครับโอ้แล้ว Phantom Shoot เลยครับลูกนี้หมดเวลาซะก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะเอามาให้ดู gameplay ของคุโรโกะกันแล้วนะครับสำหรับใครที่ยังแบบไม่ได้เล่นนะฮะแล้วแบบกำลังคิดจะเล่นนะครับผมก็เอามาให้ดูแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับก็ขอบคุณคลิปต้นฉบับจากน้องสิทธิเดชด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ